โอเค กำลังจะพูดถึง ความ เกี่ยวกับเทนฮากเนาะเเรา เป็นคนหนึ่งอะที่ยังสนับสนุนเทนฮากให้ทำ หน้าที่เป็นผู้จัดการทีมในต่อในฤดูกาลนี้รวมถึงการ ขยายสัญญาเพิ่มของเทนฮากก็ ถือว่าโอเคนะที่บอร์ดบริหารตั้งใจจะทำแบบนั้น เพราะว่าเราเราคิดว่าการ การ มีเขาอยู่ เทนฮากอยู่ก่อนที่บอร์ดบริหารชุดนี้จะเข้ามานะเขาก็ ต้องฝ่าฟันอยู่คนเดียวเนาะกับทีมงานของเขาไม่กี่คนเนี่ยเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ ทำฟุตบอลอย่างที่เขาต้องการเนาะ ไหนจะต้องมีปัญหากับนักข่าวไหนจะต้องมีปัญหากับนักเตะ หลายอย่างแล้วก็ ก็ถือว่าเขาทำได้ วางตัวได้ดีอยู่บางบางทีอาจจะมีบ้างที่สัมภาษณ์แต่ไม่ค่อย สัมภาษณ์แปลกๆเนาะแต่เราก็เข้าใจได้เรื่องเรื่องเนี้ยเพราะว่าบางทีนักข่าวก็ตั้งคำถามแปลกๆ แต่ได้คำตอบแบบนั้นไป ใช่เขาก็ถือว่า ถือว่าทำผลงานได้ดีหมายถึงว่า ปีก่อนนู้นก็ได้แชมป์ปีนี้ก็ได้ปี ได้แชมป์อยู่สองแชมป์แล้วก็ ปีที่แล้ว มีปัญหานิดหน่อยเนาะเรื่องนักเตะบาดเจ็บแล้วก็ทำให้ยูไนเต็ด ลงไปที่แปดปีนี้ก็หวังว่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเออ เทนฮากจะพาทีมประสบความสำเร็จเนาะ ใจอะเริ่มต้นฤดูกาลเราก็อยากได้แชมป์นั่นแหละแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ได้ แต่ก็รู้อยู่ว่า นักเตะเราจริงๆนักเตะเราดีนะดีหลายคนแต่ว่าอาจจะยังไม่ดี ไม่ดีที่สุดถึงขนาดเพราะว่าลีกมันเล่นตั้งสามสิบแปดนัดเนาะ มันต้องมีความเสถียรมีความเขาเรียกอะไรนะ จำภาษาจำไอ้นั่นไม่ได้ภาษาไทยมันว่าอะไรวะมีความแน่นอนอะ เออมีความแน่นอน มาก เสถียรมากถึงจะถึงจะยืนระยะชนะได้สามสิบแปดนัดได้ แล้วก็ นักเตะยูไนเต็ดก็นั่นแหละเจ็บบ้างอะไรบ้างก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงก็หวังว่า เราก็หวังว่าอย่างยิ่งนะว่าเทนฮากจะทำให้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็จบได้ที่สี่ก็ยังดีอย่างยังได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก ชอบบอลสไตล์เทนฮากอยู่นะ บอล overload ของเขาอะ เพียงแต่ติอยู่เรื่องเดียวตอนเกมรับเท่านั้นที่ให้คาเซมิโร่ยืนอยู่คนเดียว แล้วก็ พื้นที่โล่งแจ้ง แล้วก็โล่งมาก แล้วก็ทีมคู่แข่งก็เอาไปใช้พื้นที่ตรงนั้น แล้วก็ไป หน้าได้อย่างเร็วอะ ระบบอะไรของเขานะ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เออ มันดู มันดูไม่ compact ใช่แหละ มันดูไม่ compact แต่ว่า overload อะโออยู่ แต่ว่านักเตะอะ เราก็ไม่รู้นะว่าต้อง ต้องฝึกซ้อมยังไงให้นักเตะมันต่อบอลได้เหมือนทีมอื่นๆเขาอะ ตึกตัก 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 เออ แต่อันนี้ต่อบอลแล้วก็พัง แล้วก็เสียบอลให้ทีมอื่นง่ายมาก บางที บางทีมันก็ นะ แย่งบอลมาได้ก็ เก็บรักษาไว้ไม่ ไม่ได้ แล้วก็ต้องเสียบอลให้เพื่อน เอ่อ คู่แข่งเร็ว มันก็ มันก็ เหนื่อยคนแย่งไงไม่ใช่หรอก เราก็ไม่รู้เนาะ เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้นะ จะฝึกซ้อมยังไงให้นักเตะยูไนเต็ด สามารถต่อบอลกันได้ ได้ ได้ดี ดีขึ้นกับปีที่แล้ว ทำยังไง เราก็ไม่รู้จะซ้อมยังไงให้นักเตะที่เป็น เอ่อ forward อะ เป็นตัวรุกอะ ยิงประตู ยิงประตูได้ เออ ทั้ง เพราะว่าปีที่แล้วลูก เออ นั่นแหละ ไม่พูด พูดถึงเทนฮากเลย เออ แล้วก็นั่นแหละ เขาก็ รับมือได้ดีกับนักข่าว หลายครั้ง บางทีก็ เอ่อ นักข่าวตั้งคำถามแปลกๆ แกก็ตอบแปลกๆไปก็เจ้ากันไปเนาะ บางทีนักข่าวก็อย่างว่าแหละ เขา เขาก็หายอดเนาะ แต่มีคนสนใจ เพราะว่าทุกวันนี้ โอ้ อย่าว่าไป ทุกคนมีเน็ต มีโนด มีนง มีเน็ต มันเขาบางทีเขาก็ไม่ได้มานั่งสนใจพวกนักข่าวพวกนั้นหรอก แต่ก็เลยก็ก็ต้องสร้างสถานการณ์ให้มันดูแบบ อู้ เป็นแบบนี้จริงๆเหรอ แต่ความจริงไม่ใช่มีอะไร นั่นแหละ แต่แบบมันก็อยาก จริงๆก็รู้สึกดีนะที่แบนนักข่าวหลายคนที่ ตั้งคำถาม ไม่ให้เกียรติบางที เออ ก็แบนไปหลายคนก็ ก็ดีเหมือนกัน จะได้ จะได้เบาหน่อย จะได้เบาหน่อย เบาเหมือนข่าวมั่วซั่ว ไปหมด ก็ไม่อยาก บางทีมัน มันเสีย เสียรังวัดอะ เสีย เสีย อะไรอะ เสียความเป็นมืออาชีพของนักเตะบางที สงสารนักเตะด้วย ใจหนึ่งก็ถ้านักเตะไม่คิดอะไรแต่การสร้างข่าวแบบนี้มันก็ทำรายได้ให้ยูไนเต็ดนะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าทุกคนรู้จักยูไนเต็ด จากข่าวเสียหายหายแต่ว่าก็สงสารนักเตะเนาะ เอาไปทำมีมเอามาอีกกลับมาอีกแล้วกลับไปกลับไป นั่นกับนักเตะแล้วพูดถึงเทนฮาก อ๋อนั่นแหละ หนึ่งข้อชอบหนึ่งก็เรื่องจัดการนักข่าว เรื่องเอ่อจัดการนักเตะ เรื่องต้องเอ่อชูรบปรบมือกับ ทีมผู้บริหารชุดเก่า หลายอย่างเลยก็ ปีนี้ก็ได้ผู้บริหารชุดใหม่ก็ support นางน่าจะดีขึ้นแหละ หวังอย่างยิ่งว่านักเตะยูไนเต็ดจะ กลับมาดีอ่ะดูซิลุคชอเจ็บอีกแล้ว ขายดีไหมชอเธอ มันเป็นการเจ็บเรื้อรังเราก็เข้าใจเนาะขาหักนางกลับมาเล่นได้มันก็ดีแต่ว่า ตัดเทนฮากก็ต้องจัดการเด็ดขาดเลย ลุคชอถามว่าลุคชอเก่งไหมเก่งมาก แต่ว่าอาการบาดเจ็บมัน เพราะว่า ตัว ตัว เขามียี่สิบหกคนเนาะ ถ้า สองคนแบ็กซ้ายเจ็บทั้งคู่เนี่ย มัน เหมือน ไม่รู้อะ อยากให้เทนฮากจัดการให้เรียบร้อยอยากให้ผู้บริหารจัดการให้เรียบร้อยเรา เราก็ยอมรับนะว่าลุคชอมันเก่ง แต่บางที หาคนที่เก่งแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานตลอด แล้วต่อสัญญาก็ก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรเท่าแต่ว่าอยากให้ฟิตดีหน่อย เออนักเตะเจ็บแมนยูซื้อนักเตะเจ็บมารักษาเพื่อ พี่ก็งงเพื่อเพื่อไล่เพื่อไล่ อย่าง ทีมอื่นนะเวลานักเตะเจ็บเขาจะเก็บเงียบนะแล้วก็ เสนอขาย บางที หมอตรวจก็ไม่เจอหรอก ตรวจไปนักเคาะเคาะไปนักเตะบอกไม่เจ็บมันก็ไม่เจ็บ หมอก็ไม่บอกไม่เป็นไรนั่นแหละ เพราะว่า นอกจากเกิดการอักเสบ บวมเป่งถึงจะรู้ถ้าไปจับดู การผิดรูปนักเตะมันก็ต้องมีอยู่มั่งแหละการผิดรูปของกระดูกอะไรพวกนี้ นั่นแหละ ก็ต้องจัดการทีมแพทย์ก็ อยากหาทีมแพทย์ที่ช่วยเหลือ นักเตะให้ ให้หายเจ็บแล้วก็บำบัดให้ดีและพร้อมเตรียมพร้อมที่จะใช้งานเนาะ เออ ก็นั่นแหละเทนฮากต้องจัดการเรื่องนี้แหละเรา เรื่องนี้ด้วยแล้วก็แมตช์ฟิตเนส เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คนเอ่อฟิตเนสอะโค้ชฟิตเนสอะเออ สร้างฟิตร่างกายนักเตะให้พร้อมใช้งานแต่พร้อมทำพร้อมทำงานเนาะ นั่นแหละทีมหมอทีมแพทย์ทีม หลายอย่าง แต่ก็ไม่รู้นะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร เออ แต่ว่า เราอะ อยากให้เทนฮากทำงานให้อย่างน้อย อย่างน้อยสองสองปีสามปีก็ยังดีแต่ว่าต้องดูก่อนว่า ไม่ได้แพ้แบบยับเยินบ่อย บ่อยจนบางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแพ้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าใจใจอยากให้นางอยู่ เออนาง นาง นางมีวิสัยทัศน์เรื่องนักเตะเยาวชน ให้โอกาสจริงๆอะ จริงนะแฮร์รี่ฮามาสอะไรเนี่ย ปล่อยลงเลย ปล่อยลงก็แต่ว่าเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดเอง ก็ค่อยๆปล่อยกันละปล่อยปล่อยลงขอโทษ ก็ เออเราเราไม่ได้ เราไม่ได้เป็น ไอ้นี่เนาะ เชื่อใจ เชื่อใจทีมงานก็แล้วกัน แล้วก็หวังว่าเทนฮากจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ รวม เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ สามแชมป์